สวัสดีครับ ผมนายสุชัยเนื่องกิมครับ อยู่ในทีมงานของ Honda S Motor Racing จันทบุรีครับ ตอนนี้ก็ทำทีมงานสุชัยยนต์ บ้านก่างพิษณุโลกครับ อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าช่างครับ จุดเด่นของ CRF คือกลางอากาศค่อนข้างจะ ควบคุมง่ายดีๆ แล้วก็ ช่วงล่าง ขี่ง่ายเลี้ยวง่าย control หรือการขึ้นลูกระนาดค่อนข้างจะมีความแม่นยำกว่า เหมาะสมกับ VIP กับ นักแข่งมือใหม่ๆครับ จุดที่น่าจะปรับปรุงของ CRF ก็คือ เป็นระบบ โช้คอัพชุดหน้าของตัวรถเป็น Air Force คือระบบมันเป็นระบบลมทางผมได้การปรับเซต โช้คอัพ สำหรับน้องไอซ์คนนี้คือ มันจะมีตัว rebound ตัว ด้านบนสุด ตัวขวาสุดคือการ ปรับลมเข้า ตัวซ้ายคือตัว reset ตัวของน้องไอซ์เนี่ยผมปรับไปอยู่ที่ 152 ส่วนตัวล่างผมปรับอยู่ที่ 140 แต่ ส่วนตัวขวานี่ด้านบนปรับไปที่ 5 กิก ตัวล่าง 17 กิกสำหรับตัวน้องไอซ์ ทุกครั้งที่มีการปรับเซตเนี่ยมันจะมีตัว rebound ตัวที่ คู่กันทางด้านซ้ายทางด้านโช้คตัวเหมือนจุกลมครับ ต้อง reset ตรงนั้นทุกครั้งเมื่อมีการปรับลมทุกครั้ง ถ้าเราไม่ reset ปุ๊บเนี่ย เราเติมลมเข้าไปเนี่ยเหมือนมีการเหมือนการเพิ่มลมไป แล้วตัว reset ไม่คลายออกมาเนี่ยจะทำให้โช้คแข็งแล้วเราปรับค่อนข้างยากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกมลภพไข่ขำชื่อเล่นชื่อไอซ์อายุ 17 ปี ผมอยู่โรงเรียนบ้านสวนวิทยาคมครับ จังหวัดสุโขทัยครับ ผมขี่มาตั้งแต่ม.3 ผมขี่ได้ 1 ปีแล้วผม ยั้งไปตอนม.4 กับม.5 ผมกลับมาขี่ใหม่ตอนอยู่ม.6 ครับ นักแข่งในดวงใจที่ผมชอบก็คือ พี่ณวัฒนกัลยาครับ แล้วก็เจมส์สจวตครับ เป้าหมายของผมก็คือฝันเล็กๆว่า เป็นแชมป์โนวิทครับ คิดจะฝันไปไกลแต่ว่ายังต้องพัฒนาไปอีกเยอะครับ ที่ผมเลือก CRF ก็เพราะว่าเวลาผมขับขี่มันเข้าโค้งง่ายครับ smooth กับตัวผมเพราะว่า รถมันเลี้ยวดีครับ แล้วก็ เครื่องยนต์ก็ไม่ฉูดฉาดเกินไปครับ การเติมคันเร่งแล้ว ช่วงล่างครับระบบเบรกก็ แข็งโช้คก็แข็งแต่ผมก็ ปรับ เล็กน้อยครับ ก็ smooth กับตัวผมเลยครับ แล้วก็ระบบเบรกก็ดีครับ
บทสรุปในส่วนของข้อมูลนะครับ แล้วก็ความเห็นนักทดสอบอย่างละเอียดครับ ติดตามได้ในนิตยสาร Riding ครับ ฉบับที่ 245 เดือนกุมภาพันธ์ 2559 นะครับสำหรับการทดสอบนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงานสุรชัยยนต์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ สถานที่ครับสนามแห่งนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ขอบคุณชุดนักทดสอบจากเดอะช็อปครับ ผู้สนับสนุนคอลัมน์ครับยางรถจักรยานยนต์ควิกวงล้อโยโก และเครื่องดื่ม GSD แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ